สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมขั้นตอนการยืนยันสิทธิ์เราชนะนะครับผมโดยนะครับหลายคนที่ไปตรวจสอบการลงทะเบียนเราชนะและก็ตรวจสอบสิทธิ์การได้รับสิทธิ์ของโครงการนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ท่านต้องไปยืนยันสิทธิ์นะครับผมสำหรับใครที่ผ่านการลงทะเบียนแล้วนะครับ แล้วก็ได้รับเข้าร่วมโครงการเราชนะนะครับ ก็สามารถที่จะไปยืนยันสิทธิ์ได้นะครับ แต่สำหรับใครที่ยังไม่เคยหรืออยาก รู้ว่า ต้องทำยังไงต่อนะครับ ขั้นแรกเลยไปที่โครงการเราชนะนะครับผมจะมีเมนู ตรวจสอบสิทธิ์ผู้ได้รับสิทธิ์นะครับ แล้วก็ประชาชนลงทะเบียนใหม่ แล้วก็เมนูทบทวนสิทธิ์นะครับผมส่วนเมนูทบทวนสิทธิ์เนี่ยก็เป็นการยื่นทบทวนขอสิทธิ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขั้นตอนก็ง่ายๆครับกรอกบัตรประชาชน ชื่อนามสกุล แล้วก็วันเดือนปีเกิดของตัวเองนะครับ เพื่อที่จะส่งคำสั่งไปขอยื่นทบทวนสิทธิ์อีกครั้งหนึ่งนะครับผมซึ่งก็เป็นการ เรียกร้องสิทธิ์อีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้โดนตัดสิทธิ์นะครับผมทีนี้สำหรับใครที่ต้องการที่จะ ตรวจสอบสิทธิ์นะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ โดยที่เลือกไปที่เมนูตรวจสอบสิทธิ์นะครับ สถานะผู้ได้รับสิทธิ์เมนูปุ่มสีน้ำเงินนะครับ กดปั๊บนะครับ เวลาตรวจสอบก็ตรวจสอบง่ายๆนะครับ ใส่เลขบัตรประชาชน ชื่อนามสกุล และก็วันเดือนปีเกิดตัวเองนะครับ เสร็จแล้วก็ เลือกตรวจสอบสถานะนะครับ ระบบก็จะขึ้นให้ สมมติว่าท่านผ่าน กฎเกณฑ์ผ่านเงื่อนไขของโครงการเราชนะแล้วนะครับผม ท่านต้องทำสิ่งต่อไปนี้นะครับ ทุกคนนะครับที่ได้รับสิทธิ์นะครับ ต้องโหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ เพื่อที่จะรอกดยืนยันสิทธิ์ในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ ท่านต้องโหลดเป๋าตังมาไว้นะครับ แล้วก็เข้าสู่ระบบไว้สแกนหน้าให้เรียบร้อยนะครับ พอวันที่ 18 นะครับ จะมีเมนูเราชนะให้ท่านกดยืนยันสิทธิ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ วิธีการทำง่ายๆเลยครับผม ก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถโหลดได้ทั้ง Android iOS นะครับ พิมพ์คำว่าเป๋าตังก็จะเป็นรูป กระเป๋าสีฟ้าและเขียนคำว่าเป๋าตังแบบนี้นะครับผม เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับผมก็ให้เข้าสู่หน้าจอเลือกข้อมูลเมนู G Wallet นะครับ เมนูจะเป็นเมนู G Wallet นะครับ เป็นเมนู ด้าน สีเขียวๆนะครับ เห็นไหมที่เป็น G Wallet นะครับ พอกดเมนู G Wallet แล้วใช่ไหมครับ ขั้นตอนต่อมาก็จะเข้าสู่หน้าจอของ G Wallet นะครับผมโดยกดเข้าที่ แบนเนอร์ที่เป็นเราชนะนะครับผม ที่วงกลมสีแดงไว้นะครับ หลังจากนั้นนะครับพอกดใช้สิทธิ์ตรงเราชนะนะครับ ขั้นตอนต่อมาให้เราเลือกนะครับ เลือก อ่านข้อตกลงและเงื่อนไขทั้งหมดของโครงการเราชนะนะครับผมอ่านข้อตกลงเสร็จแล้วติ๊ก ยอมรับเงื่อนไขทั้งหมดนะครับผมเสร็จแล้วนะครับให้ท่านเลือกจังหวัดที่ท่านอาศัยอยู่นะครับ สมมติท่านอยู่กรุงเทพท่านก็เลือกกรุงเทพอยู่เชียงใหม่ก็เลือกเชียงใหม่นะครับผมเสร็จแล้วกดยืนยันจังหวัด ที่ท่านอาศัยอยู่นะครับ พอกดเสร็จแล้วนะครับ ระบบนะครับก็จะ เข้าสู่หน้าจอของ เราชนะนะครับ ท่านก็เห็นยอดเงินแรกที่เข้าสู่ หน้าจอท่านก็สามารถที่จะใช้จ่ายผ่านร้านค้าที่ร่วมโครงการได้ ยอดเงินที่ท่านเห็นนะครับ จะเป็นยอดเงินสำหรับรายสัปดาห์ที่เงินจะเข้านะครับ สัปดาห์แรกนะครับ ก็จะเข้า 1,000 2,000 แล้วแต่ว่าเราได้รับสิทธิ์จากคนละครึ่ง หรือผู้ถือบัตรคนจนหรือลงทะเบียนเราชนะนะครับ ก็เป็นยอดเงินตามที่ รัฐบาลกำหนดมานะครับ นี่คือข้อมูลล่าสุดที่นำมาฝากทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ